สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูพิมพ์เหมือนเดิมในรายวิชาภาษาไทยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะครูพิมพ์ก็จะมาสอนต่อจากสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งเราได้เรียนไปเรื่องของคำศัพท์ใช่ไหมคะ วันนี้ครูพิมพ์ก็จะมาสอนต่อก็คือเป็นเรื่องของเนื้อเรื่องที่เราได้ท่องคำศัพท์แล้วก็อ่านคำศัพท์ไปนั่นเองค่ะ โดยคลิปวิดีโอนี้จะเป็นการจบเนื้อหาในภาคเรียนที่หนึ่งด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้เด็กๆตั้งใจเรียนแล้วก็อ่านพร้อมกันไปตามคลิปวิดีโอได้เลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันนะคะ ครูก็อยากให้นักเรียนหยิบหนังสือภาษาพาทีกันขึ้นมาก่อนค่ะสำหรับใครนะคะที่ไม่มีหนังสือก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะคะ พอสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ให้นักเรียนเปิดไปที่บทที่สี่ เรื่องของกลัวทำไมได้เลยค่ะ จากในรูปภาพนักเรียนจะเห็นว่ามีช้างอยู่ทั้งหมดอยู่สามเชือกใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีคนอยู่ทั้งหมดอยู่สามคน ในรูปภาพก็จะมีการปรากฏในเรื่องของมีลมมีฝนอะไรต่างๆนานา เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าในเนื้อเรื่องของบทที่สี่นี้จะมีเรื่องราวที่เป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้วันนี้นะคะครูพิมพ์ก็จะได้มีการอ้างอิงคลิปวิดีโอจากเพจครูนุชสื่อสร้างคอมนะคะ ก็อยากให้นักเรียนได้อ่านเนื้อหาตามกับคลิปวิดีโอแล้วก็ดูรูปภาพประกอบได้เลยค่ะ
ฝึกอ่านและเข้าใจเรื่องบทที่สี่ กลัวทำไม วันนี้ลมพัดแรง ฟ้ามืดครึ้มอีกแล้ว ฝนอาจจะตกในไม่ช้า คงกางเต็นท์นอนในป่าไม่ได้เหมือนทุกวัน ควาญโพหันไปตะโกนบอกควาญช้างคนอื่นๆ คืนนี้เราจะพักกันที่ถ้ำศิลาเพชร เร่งช้างหน่อย เดี๋ยวหนีฝนไม่ทัน ภูผาน้ำใสหันมามองใบโบกใบบัวที่วิ่งตามพลายมะปินมาอย่างน่าสงสาร ทั้งสองคนได้แต่ส่งเสียงเรียกชื่อเพื่อนรักเพื่อเป็นกำลังใจ ลูกช้างก็วิ่งสุดกำลังเช่นกัน เด็กๆมัวแต่ให้กำลังใจเพื่อนช้างจึงไม่ได้มองดูทาง จู่ๆฟ้าก็มืดลงทันที มองอะไรไม่เห็น พลายมะปินยืนนิ่งอยู่กับที่ น้ำใสตกใจร้องกรี๊ดจับแขนภูผาไว้แน่น น้ำใสไม่ต้องกลัว เสียงควานโพบอก ตอนนี้เราอยู่ในถ้ำแล้ว ให้ลุงจุดไฟก่อนค่อยลงไป อะไรนะ อยู่ในถ้ำแล้วหรือ มืดจนมองอะไรไม่เห็น เสียงฝนตกหนักดังก้องเข้ามาในถ้ำ ภูผาตกใจจนตัวแข็งแทบจะลืมหายใจ กลัว น่ากลัวจังเลย เมื่อควานโพจุดตะเกียงในถ้ำจึงสว่างขึ้น ภูผาและน้ำใสลงจากหลังช้าง ควานมิ่งพาเด็กทั้งสองไปนั่งรอบนก้อนหินใหญ่ ส่งไฟฉายให้แล้วพูดว่า รู้นะว่ากลัวอะไรอยู่ เอ้า ดูให้ทั่วว่ามีอะไรน่ากลัว แล้วควานมิ่งก็ไปเตรียมที่พักต่อ ภูผาฉายไฟไปทั่ว ถ้ำศิลาเพชรนี้ดูกว้างใหญ่ มุมโน้นเป็นที่พักช้าง ใบโบกใบบัวกำลังกินน้ำจากแอ่งเล็กๆ ลูกช้างทั้งสองคงเหนื่อยมาก น้ำใสบอกภูผาให้ฉายไฟขึ้นไปข้างบนเพดานถ้ำ โอ้โห สวยจัง เพชรเต็มไปหมดเลย ดูหินย้อยตรงนั้นสิ ยังกับหนามทุเรียน ดูนั่นดูนั่น หินเหมือนผ้าม่านด้วย แน่แน่ หัวเป็นนก แต่ตัวเป็นหิน คงถูกแม่มดสาปนะนี่ อ้าวคุณหินงอก ถูกใครจุดไฟหรือ มีน้ำตาเทียนด้วย ทั้งสองคนเคยเห็นแต่ภาพหินงอกหินย้อย เมื่อมาพบของจริงเข้าก็ทำให้เพลิดเพลิน ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัว มีแต่ธรรมชาติสวยงามทั้งนั้น แล้วภูผาก็นึกขึ้นได้ เมื่อกี้เรากลัวอะไรกันนะ น้ำใสหัวเราะ ไม่รู้สิ เห็นมืดมืดก็กลัวไว้ก่อนละ เป็นไงเด็กๆ หายกลัวกันแล้วใช่ไหม พ่อของภูผาเข้ามาหา จริงๆ แล้วคิดไปเองทั้งนั้น ก็เลยกลัวไปเอง ทั้งสองพยักหน้ารับทันที ในถ้ำศิลาเพชร อากาศค่อนข้างเย็น โชคดีที่มีฟืนเตรียมมา พอก่อไฟ อากาศก็อุ่นขึ้น ทุกคนเริ่มหายหนาว พากันนั่งล้อมวงกินอาหารที่เหลือมาจากกลางวัน อิ่มแล้วจะได้นอนพัก ก่อนนอนผู้ใหญ่ช่วยกันก่อไฟเพิ่มที่ปากถ้ำอีก เพื่อป้องกันสัตว์ร้ายเข้ามา ตรงซอกหินใกล้ที่นอนก็วางใบตะไคร้หอมสุมไฟ เพื่อไล่ยุงและแมลง ก่อนเอนตัวลงนอน ทุกคนพนมมือไหว้ อธิษฐานขอให้ปลอดภัย ภูผาและน้ำใสสบตากันอมยิ้ม คิดในใจว่า นี่เรากลัวอะไร กลัวทำไม
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อเรื่องในบทที่สี่เรื่องของกลัวทำไมค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสนุกกันไหมเอ่ยสำหรับใครนะคะที่ยังไม่เข้าใจเนื้อหาก็สามารถไปอ่านซ้ำอ่านทบทวนได้จากหนังสือเรียนภาษาพาทีหน้า ห้าสิบห้าถึงห้าสิบเก้า ได้เลยนะคะก็มาถึงในช่วงท้ายคลิปกันแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูพิมพ์ก็จะไม่มีการสั่งงานเพิ่มนะคะเพราะว่าจะให้เด็กๆได้เคลียร์งานค้างส่งกันค่ะซึ่งเดี๋ยวครูพิมพ์ก็จะแจ้งงานค้างลงในกลุ่มไลน์ภาษาไทยของแต่ละห้องให้นะคะซึ่งคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นการจบเนื้อหาในภาคเรียนที่หนึ่งกันด้วยค่ะสำหรับใครนะคะที่ค้างงานชิ้นไหนนะคะก็สามารถทำย้อนหลังแล้วก็ส่งให้ครูในไลน์กลุ่มได้เลยค่ะก่อนจะจากกันไปนะคะครูก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนวิชาภาษาไทยมาโดยตลอดนะคะแล้วเรานะคะมาพบกันใหม่ในภาคเรียนที่สองสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย